เราได้มาประชุมกัน ที่เราเห็นปรากฏชัดเจน ก็เรียกว่า เป็นการประชุมที่ยิ่งใหญ่ ปรากฏการณ์เช่นนี้ ไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่ว่า ได้เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นมา จากเรื่องของสมาธิ สมาธิเป็นต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือตัวหลวงพ่อเอง ในเมื่อเวลา เด็กอายุ สิบสามขวบ หรือสิบสามปี ได้สมาธิ บรรลุสมาธิ ที่ที่สูงที่พระ อาจารย์กงมาจิรปุญโญ ท่านนั่งอยู่ที่ตรงหลวงพ่อนั่งนี่แหละ ประกาศว่า สมาธิที่เธอได้นั้น เขาทำสิบปียังไม่ได้ ก็แสดงว่า หลวงพ่อได้บรรลุธรรมชั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ มามองเห็น ว่าควรที่จะขยาย ธรรมนี้ออกไป ตามที่ได้ สัญญากับตาพระขาว ตาพระขาวก็คือเดินเพ่นพ่าน อยู่ที่ใต้ต้นมะขาม ที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละ ไม่ใช่คนลึกลับที่ไหน แต่ว่า ท่านเป็นผู้ที่ทรงศีล เป็นผู้ที่ทรงคุณธรรม เป็นผู้ที่สำเร็จ สมาธิชั้นสูง ท่านไปรักษาให้ เพื่อที่จะได้ ทำงานให้แก่พระพุทธศาสนา เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็ มาคิดถึงว่า ในบริเวณ ของวัดสว่างอารมณ์นี้ สามารถที่จะปรับปรุง ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรม ทำให้บุคคลบรรลุได้ หลวงพ่อนั่งอยู่ที่ศาลาหลังนี้ แต่ครั้งนั้นมุงด้วยจากนี่ก็มุงด้วยสังกะสี ได้บรรลุธรรมที่ศาลาหลังนี้ จนกระทั่ง สามารถเขียนหลักสูตร ให้กลายเป็นหลักสูตรครูสมาธิ แล้วก็วิทันทสาสมาธิ แล้วก็ชินสาสมาธิ แล้วก็มีสมาธิหลายสมาธิ จากหนึ่ง คือที่ วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ขยายไป จนกระทั่งถึงร้อยกว่า ถึงประเทศแคนาดา ถึงประเทศอเมริกา ได้พากันทำสมาธิ อย่างกว้างขวาง แล้วก็ขึ้นดอยอินทนนท์ ซึ่งขึ้นเจ็ดสิบคนแปดสิบคน ถือว่ามากแล้ว ในสมัยก่อนโน้น มาปัจจุบันนี้ คนได้ทำสมาธิมากขึ้น ขึ้นดอยอินทนนท์ถึง แปดพัน แล้ว จากแปดสิบมันกลายเป็น แปดพัน หลวงพ่อคิดว่าจาก แปดพัน ก็กลายเป็น แปดหมื่น จาก แปดหมื่น ก็กลายเป็นแปดแสน จาก แปดแสน ก็กลายเป็น แปดล้าน จาก แปดล้าน ก็เป็นร้อยล้านพันล้าน อะไรนี่ เป็นไปได้